ครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันที่ผมชมอยู่นี้ก็คือวัดท่าสุงครับเป็นในส่วนของทางวิหารหลังเก่าภายในบริเวณโบสถ์กำแพงวัดก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่แบบนี้ส่วนอันนี้ก็เป็น วิหารีหลังคึ่งสร้างได้สวยงามมากครับองวัดท้าสุงน่าจะเป็นหวังแรกๆแล้วก็ยังมีวิหานแก้หลังด้านนนในส่วนนี้เราให้อถอดรองเท้าขึ้นไปนะครับเข้าไปดึงด้วยกันอันนี้เป็นด้านหน้าครับขึ้น วยงาามมากมคนละนาถอดรองเท้าครับเขาให้ถอดตั้งแต่นี้เนีย่ยวันจะดูครับผมก็ไม่เคยขึ้นทีนหานหลังนี้ถ้าเป็นหน้าร้อนก็โอโซโซโซ้โหอินนออนอันนี้ขนาดนาหนาวครับ ยังร้อนพออันนี้ก็ทำเองลูกแบบหนึ่งก็สวยงามไปอีกแบบครับข้างบนเขาก็คงไม่ให้ขึ้นแล้วเนื่จากตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้นครับก็ให้ดูประตู สวยงามมากก็อีทธิ์ศค,คุณระแบบกับวิหารแก้วครับถ้าเอาความละเอียดความประณีตวิหารหลังนี้จะน่าจะประณีตกว่าวิหารแก้วทั้งปพดาน เนื้อในนี้ก็คือเสาครับคือจะเป็นอย่างนี้นะทั้งภายนอกภายในลวดลายลายลายกับเดียวกันเป็นลายที่ทำไว้ได้สวยงามมากดูเสาครับ้มมา,ามุมตรงนี้ก็เป็นละนา้าถ้ามุมตรงนี้ก็เป็นละน้า เลยงานมากเพียงกันแถวตรงนี้คนก็มาไม่เยอะเทา่ทาไหร่ตัดตอนเข้าคนไม่ได้ตัดตอนเหมือนถางถานแก้วยังมีเสียงชังเขาก็ยังทำงานาอยู่ ตรงน้นครับก็ย่างสร้างมาเสร็จมือผมจะเดินมาขันงันได้สวยงามมาก สำหรับรอบๆภายในเมียนวัดก็ประมาณนั้นก็เป็นหลังบ้านสักหรือตึกหลังนี้ก็สวยครับสวยงามสวยงามการสร้างน่าจะฝันหนิดทำละเอียดทำยากกว่าวิหารแจ้งเลยทำไปข้างข้างนอกข้างใน นี้ก็ปิด6โมงถึง8น,นาฬิมือนกันมุมนี้สวยพะ่ะนี่คือวัดท่าสุมครับ จำชื่อไม่ได้เลยที่จริงทำเป็นว่าจำชื่อวัดท่าสุมไปเลยแล้วกันวัดลงพ่อหรือสีนิ่งดํากรับเหมนคน้ามะป็นาม,มาก